สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับกับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับ ฝนตกพรำๆครับวันนี้ พามาชมกับ คอกวัวของคุณพี่นงครับ JK เกษตรฟาร์มครับและ มาดูครับว่า วิธีการแบ่งคอกแบ่งที่อยู่อาศัยของวัวครับ เขาแบ่ง กันอยู่แบบไหนครับนี่ครับ สำหรับคอกคอกนี้นะครับ เขาแบ่ง แบ่งคอกเป็นสามส่วนครับ ซึ่ง ส่วนแรกครับนี่ครับ เป็นของเจ้าสอนรามครับ ทายาทของ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับนี่ครับ เป็นเจ้าสอนรามวัยสามสิบสี่เดือนครับนี่ครับ ให้ อยู่ใน ส่วนที่หนึ่งนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับว่า ข้อมันเฉะไปหน่อยครับเพราะว่าฝนตกครับติดต่อกันหลายวันครับ วันนี้ก็ไม่ได้ ออกไปข้างนอกครับ ให้ กินฟางครับ ส่วน ส่วนที่สองครับนี่ครับจะเป็นแม่ลูกครับ นี่ครับ เป็น แม่วัวสายพันธุ์บราหมันครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็แม่วัวตัวนี้ก็ ท้องของ เค เอฟ สามสิบเอ็ดเลยครับแล้วก็ซึ่งได้ตรวจตรวจท้องเป็นที่เรียบร้อยครับ ท้องได้ประมาณสามเดือนครับ แล้วก็นี่ครับเป็นลูกของผลงานของหมูทองครับ โดยวัยสี่เดือนครับ และ ส่วนที่ส่วนที่สามครับเป็นส่วนสุดท้ายครับ โดยตัวนี้ก็กำลังคุ้นนะครับ กำลังกำลังให้ความสนใจครับกับเจ้าคุณทรัพย์ครับ เป็นทายาทของ เค เอฟ สามสิบเอ็ดครับ เป็นลูกชายครับนี่ครับ JK เกษตรฟาร์ม กำลังคุ้นครับตัวนี้ เพื่อเป็น พ่อพันธุ์ครับ รอชมครับรอดูครับว่าพัฒนาการของเขาจะเป็นเช่นใดครับ นี่ครับ วิธีการจัดการครับหรือว่า วิธีการแบ่งคอก ที่อยู่อาศัยของวัวครับ ให้แบ่งเป็น ส่วนๆแบบนี้ครับ อย่างน้อยก็ วัวไม่อึดอัดกันครับ ผมต้องขออภัยครับว่า คอกมันแฉะครับ เราไม่ได้ทำความสะอาดครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้กับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ